นี้ผมเข้าไปคันแรกเลยเขาให้ผมไปเริ่มงานอยู่ที่โป่งน้ำร้อน
อ่า
โป่งน้ำร้อนเสร็จพอผมไป
เอ่อไปเริ่มอยู่ที่เคอรี่ส่งน้ำร้อน
ใช่ครับ ให้ไปไปเริ่มที่เคอรี่โป่งน้ำร้อนพอผมไปถึงเสร็จ
อ่า
เขาบอกว่า ทางหัวหน้าสายหัวหน้าอะไร หัวหน้าซับอ่ะ ไม่ได้ติดต่อมา
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อไอทางเคอรี่เนี้ยมาว่าให้ผมเป็นคนมาทำ
อ่า
อ่ะผมก็งงมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว มันแล้วมาถึงวันนี้มันเป็นระยะเวลาประมาณสามถึงสี่เดือนแล้วพี่ที่ผมไม่ได้ทำงาน
อ่า อ่าเอ่อเขาได้
ได้พักหนึ่งแล้วแหละพี่ แต่อันนี้คือว่ายังไม่ได้เริ่มนะ ผมเข้าไปรองานพักหนึ่งแล้วทีนี้เขาบอกว่ามีคนอยากทำไหมทำงาน
ครับ
มีสายที่ว่างวิ่งพังวิ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า
เขาผมก็บอกว่าพอมีพี่ ผ่านทางผมก่อน แล้วผมก็
สามสิบมั้ง
แต่ว่าสายโค้งห่างก็ร้อยประมาณร้อยสิบคัน
หายเป็นร้อยนะ โรงพักแทบแตกอะ
เหมือนกันเลย
ไม่เคยแบบ ไม่มีรถร่วมอะค่ะ
แล้วเพชรไปเจอคนนี้ได้ไง
ลุงผมติดต่อมาพี่
ซอยเนี่ยนะ
แต่ลูกเขาได้วิ่งจริงค่ะ
แต่ แต่แต่ตอนที่ลุงผมติดต่อมา ไอคนเนี้ยเขาก็เป็นคน
นี้ผมจะมาวิ่งกับเพชร
ใช่
ครับ
ผมต้องจ่ายอะไรนะ อะไรห้าพันนะ
ค่าประกันงานห้าพัน
ค่าประกันงานห้าพัน
ประกันงานห้าพัน
ครับ
และอีกพันหนึ่งคืออะไร
ครับผม มีมีมีตำรวจมาอบรมด้วยนะครับ
ใช่แล้วมีพวกเอกสารอะไรไปหมดเลย
เอกสารรถเอกสาร
ผู้เสียหายทุกคนนะครับ แต่จะลงอยู่ในประจำวันข้อเดียวกันเพราะว่าพฤติการเนี่ยทุกคนเองเนี่ยผ่านผ่านมาแล้วน้องก็ต่อไปอีกใช่ไหมอ้าวทุกคน
ให้คนจริง
แปดห้า
เขาเห็นเขาเห็นรายได้มันดีเนี่ยเขาก็อยาก
ผลตอบแทนมันดี
ใช่
คนที่ออกจาก
หมายถึงว่าออกรถในนามที่ว่าอ้างว่าเป็นเคอรี่
สี่แสนเท่าไหร่แล้วประมาณสี่แสนห้าพันครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ
นะประชุมมันมันมันน่ามันน่าเชื่อทำแบบเนียน ไม่ถึงโลตัสอะไม่ถึงโลตัส ใช่ครับ ครับ
วัยรุ่นก็เขียนหนังสือเร็วอะขายไม่ทันก็อด
อ่ามา
ยังไงเล่าให้ฟังดิ
เริ่มเริ่มออกมาวิ่งเคอรี่เนี่ยครับรู้จักพี่เพชร
อืม
คือก็คือว่าได้ได้เงินดี แล้วก็วิ่งสายสระแก้วนนท์คือได้เงินเดือนสี่หมื่นตายตัว ก็เลยอยากจะออกรถออกรถไฟแดงมาวิ่งเคอรี่เพื่อที่ว่าจะได้มีเงินส่งรถ
อื แล้ววันนี้รู้สึกไง
ก็คือไม่พอไม่ได้วิ่งงานก็คือไม่มีงานแค่นี้ครับออกรถมาแล้วก็คือไม่มีงานวิ่ง
กี่เดือนละ
ก็คือเพิ่งออกมาเมื่อเช้านี้เลยครับ
อืมได้ไงว่าเป็นบริษัทเคอรี่
ก็คือรู้จักกันรู้จักพี่เพชรเนี่ยพี่เพชรบอกว่าวิ่งเคอรี่ไหมรถร่วม ก็คือกะว่าจะมาเจออยากเจอเจ้าของเขาด้วยแหละว่าทำไมถึงทำกับผมแบบนี้
อืม
ก็อยากได้เงินคืนนะครับ คืออย่างน้อยไม่ได้งานก็ขออยากให้ได้เงินคืน
เท่าไหร่ครับ
คือที่วางไปก็คือหมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวดูเขียนหนังสือเร็วอะขายไม่ทันก็อด
อ่ามา
คือตรงนี้เนื่องจากว่ามันมีผู้เสียหายผู้ที่มาแจ้งความเนี่ยจำนวนมาก เราจะต้องตั้งเป็นทีมคณะพนักงานสอบสวนมาดำเนินการนะครับ เพื่อทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ดูว่าเข้าข่ายความผิดฐานไหนนะครับคือผมได้มอบหมายให้รองกับสอบสวนนะท่านรองคำพันธ์เนี่ยเป็นเป็นหัวหน้าชุดที่จะสั่งสอบมาทีละคนหรืออะไรมันอาจจะไม่ต่อเนื่อง ก็อาจจะนัดมาทีเดียว แต่ว่าจากที่ฟังดูเนี่ยน่าจะน่าจะเข้าข่ายฉ้อโกงนะฮะคือหลอกลวงด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือว่าปกปิดข้อความจริง ซึ่งควร.